เม็ดข้าวงามๆค่ะ นะ เป็นเลี่ยงตัวเป็นเม็ดๆงามๆนุ่มค่ะ นุ่มดี สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมา นึ่งข้าวเหนียวไมโครเวฟจ้า เห็นเนาะค่ะวิธีทำก็คือ ข้าวเหนียวเฮาเนี่ยนะคะ มื้อนี้ใส่ประมาณสองถ้วยค่ะ แล้วแต่เนาะค่ะ คนมัก อยากเฮ็ดหลายก็เฮ็ดหลายค่ะ อันนี้มื้อนี้ เสียจักประมาณสองถ้วย ข้าวเหนียวนี่เอาไปล้างน้ำแล้วค่ะ ล้างหลายๆน้ำประมาณ เดี๋ยวเสียไปล้างประมาณ จักสี่หาน้ำค่ะ ให้ให้จนน้ำใสพุ่นค่ะ นี่ค่ะ เนาะ เดี๋ยวไปล้างก่อนค่ะ หลังจากล้างล้างแล้วจนน้ำใสเนาะค่ะเราก็จะแช่แช่น้ำร้อน น้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นนะคะ แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีค่ะ มันก็อุ่นๆอยู่เนาะ ค่ะ เห็นบ่คะเขาล้างจนน้ำใสแล้ว การที่เขาล้างจนน้ำใสเพราะว่าข้าวเหนียวที่เขานึ่งด้วยไมโครเวฟ มันจะได้บ่เหนียวติดกันค่ะ แต่ว่าถ้าเขานึ่งหัวนี่เขาแค่ซาวน้ำน้ำเดียวค่ะ ข้อดีก็คือมันไม่เหนียวติด ไม่บ่เหนียวติดกันนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือวิตามิน <laughs> วิตามินออกเบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวสิบห้านาทีไปเบิ่งกันค่ะ ค่ะนี่ก็ ครบกำหนดสิบห้านาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอา เอาไปรินน้ำออกค่ะ ถ้าใครอยากให้น้ำใสกว่านี้อีกก็ล้างอีกจัก น้ำสองน้ำก็ได้จ้ะ เดี๋ยวจะไปรินน้ำออกค่ะ พอรินน้ำออกแล้วค่ะ แต่ยังไอ ยังเหลือน้ำอยู่เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรยังมีน้ำอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกค่ะ น้ำใส่ไอ ภาชนะที่ว่า เข้าไมโครเวฟได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำเติมค่ะ น้ำที่เติมนี่ก็เป็นน้ำน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่น ใส่น้ำให้ให้ได้ระดับ ระดับเดียวกับข้าวนะคะ ให้ได้ระดับที่มันเสมอกันค่ะ เอา พลาสติกค่ะ พลาสติกใสนี่แหละ พลาสติกใสคลุมไว้ค่ะ เดี๋ยวจะเข้า Microwave นะคะ เข้า Microwave ครั้งแรกนี่จะเอาเข้าประมาณห้านาทีก่อนค่ะ ห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเข้า Microwave ครั้งแรกประมาณห้านาทีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เตานะคะ แล้วแต่ Microwave ของแต่ละคน เครื่องนี้ประมาณไอ้หนึ่งหนึ่งพันวัตต์ค่ะ หนึ่งพันโวลต์ ห้านาทีค่ะ ค่ะนี่ก็ครบห้านาทีเอาออกมาก่อนเนาะค่ะ ห้านาทีกดค่ะ อืม เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ แล้วมาค้นๆกลับด้านเนี่ยค่ะ ค้นๆกลับด้าน เห็นไหมคะ เม็ดข้าวก็ยังแบบว่า เม็ดข้าวนี่สวยค่ะ สวย ไม่เหนียวไม่แฉะ นะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะ เอาเข้าเวฟอีก เอ้า <laughs> เดี๋ยวไปเอาอันใหม่ค่ะ พลาสติกคลุมเหมือนเดิมค่ะ ครั้งนี้เขาจะเอาใส่ประมาณสามนาทีนะคะ ใส่ Microwave อีกสามนาที ไปค่ะ ครั้ง ที่สองค่ะ หลังจากสามนาทีเนาะค่ะ หอนหอนระวังเนี่ยเด้อค่ะ เวลาเปิด อุ้ยพุ่นนะ ข้าว เม็ดข้าวยางงามเลยค่ะ สวยงามมาก นี่ค่ะ อย่าให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ง่ายๆ แบบว่าเฮ็ดกิน ครอบครัวมีอันคนสองคนเนาะค่ะ เห็นบ่คะ อันนี้เฮาไอ้ คนๆให้ ให้ไอน้ำไอข้าวออกให้เบิดเนาะค่ะ ข้าวจะได้บ่เหนียวบ่แฉะ เห็นบ่คะ ข้าวยังเป็นเม็ดงามงามค่ะ เป็นเม็ดงาม ไม่เหนียวไม่แฉะค่ะ เม็ดข้าวงามๆค่ะ นะ เป็นเลี่ยงตัวเป็นเม็ดๆงามๆ นุ่มค่ะ นุ่มดี ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้า อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ ถ้าว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปกินตำบักทั่วกันค่ะ ได้ข้าวเหนียวจ้ำแล้ว ข้าวงามๆค่ะ